เปิดผลตรวจเส้นทางเงินสามบอสดารารับตรง ดิไอคอนกันกันตถาวรรับส่วนแบ่ง สี่ ปีเกือบ แปดสิบ ล้าน เปิดผลตรวจเส้นทางเงินสามบอสดารารับตรง ดิไอคอนกันกันตถาวรรับส่วนแบ่ง สี่ ปีเกือบ แปดสิบ ล้านบอสมินรับ สอง ปี หนึ่ง หนึ่ง ล้านบอสแซมรับ สอง ปี สามจุดสอง ล้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด สำหรับความคืบหน้าการตรวจ สอบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินของ บริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปกับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด ราย โดยเฉพาะกลุ่มบอยส์ดาราหลังเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินร่วมกันตรวจสอบรวมกับตำรวจสอบสวนกลาง ผลการตรวจสอบพบว่านายกันกันตถาวรหรือ บอสกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันมีเงินโอนจากบัญชีบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปเข้าบัญชีจำนวน สามสิบสาม ครั้ง รวมเป็นเงิน เจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหกจุดแปดศูนย์ บาทแบ่งเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ครั้ง รวมเป็นเงิน ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามสอง บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบห้า ครั้ง รวมเป็นเงิน สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหกสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ครั้ง รวมเป็นเงิน ยี่สิบสามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์สี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก ครั้ง รวมเป็นเงิน แปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบจุดแปดศูนย์ บาท ส่วนนางสาวพิชยาวัฒนามนตรี หรือบอสมินรับโอนเงินจากบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้า ครั้งรวมเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่ บาทแบ่งเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด ครั้งเป็นเงิน แปดล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันยี่สิบสี่จุดสามสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทอสองครั้งเป็นเงิน สองล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ บาท ขณะที่นายยุรนันท์ภมรมนตรี หรือบอสแซมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรับโอนเงินเข้ามาจำนวน สาม ครั้ง รวมเป็นเงิน สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทแบ่งเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง ครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง ครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสามจุดสามสอง บาท จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ